ยินดีต้อนรับเข้าสู่การนำเสนอผลการปฏิบัติงานข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่หนึ่งของนางสาวจงรักรอดภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินทอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขตหนึ่ง โดยมีกรรมการเข้าร่วมการพิจารณาเลื่อนเงินเดือนดังนี้ ว่าที่ร้อยตรีวิชิตสุประวิทย์ นายสุรเนตรเนตรมุก และนายยุทธนามรกต โรงเรียนบ้านเนินทองตั้งอยู่เลขที่ สี่แปดสี่ หมู่ หก ตำบลสลุย อำเภอท่าแซะ จังหวัดชุมพร เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบสอง คน ผู้บริหาร คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา จำนวน ยี่สิบสี่ คน วิสัยทัศน์ เป็นองค์กรแห่งคุณภาพ สืบสานงานพระราชา ผลการปฏิบัติงานตามกระบวนการขับเคลื่อนตามนโยบายและจุดเน้น กระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาตามภารกิจการบริหารสถานศึกษาทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านการบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านการบริหารงบประมาณ และด้านการบริหารงานทั่วไป โดยใช้รูปแบบ บี เอ็น ที One Team Model ภายใต้แนวคิดทฤษฎีวงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาเป็นแนวทางในการบริหารงาน โดยมุ่งมั่นสานต่อนโยบายเรียนดีมีความสุข นำไปสู่ความสำเร็จดังต่อไปนี้ นโยบายและจุดเน้น สิบสาม ข้อ หนึ่ง ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ ข้าพเจ้าได้ดำเนินการขับเคลื่อนปลูกฝังในสถาบันหลักของชาติ เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน สืบสานงานอารยเกษตร สอง การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการส่งเสริมให้คณะครูนักเรียน ดำเนินการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย ที่เน้นให้ผู้เรียนได้มีคุณธรรม จริยธรรม เป็นพลเมืองคุณภาพ รู้จักรากเหง้าของตนเอง โดยนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาขับเคลื่อนด้วยพลังบวร สาม ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ข้าพเจ้าได้ดำเนินการส่งเสริมให้คณะครูดำเนินการปรับหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้ระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษาตอนต้น ให้เป็นไปตามพัฒนาการและความสามารถตามช่วงวัย ส่งเสริมให้มีการต่อยอดแนวคิดการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผล สี่ ส่งเสริมการอ่าน เพื่อเป็นวิถีในการค้นหาความรู้และต่อยอดองค์ความรู้ที่สูงขึ้น ข้าพเจ้าได้ดำเนินการส่งเสริมการอ่านเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต พัฒนาความสามารถด้านการอ่าน ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า ส่งเสริมกิจกรรมการอ่านให้กับนักเรียน โดยกิจกรรมคลินิกภาษา โดยจัดครูรักการอ่านให้กับนักเรียนในทุกระดับชั้น ที่อ่านเขียนไม่คล่อง จัดทำห้องสมุดที่น่าอ่าน จัดหาหนังสือมาเพิ่ม เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ และส่งเสริมสนับสนุนการเรียนการสอนให้แก่ผู้เรียน อย่างน้อยสัปดาห์ละหนึ่งครั้ง ห้า ส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะด้านการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม การมีจิตอาสาทำความดีด้วยใจ เป็นพลเมืองที่ดีและแสดงออกอย่างสร้างสรรค์ หก เร่งพัฒนาจัดการศึกษาแบบเรียนรวม สำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ สร้างเครือข่ายบูรณาการความร่วมมือช่วยเหลือเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษระหว่างสถานศึกษา ขับเคลื่อนด้วยระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน กิจกรรมการเยี่ยมบ้านนักเรียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยการประสานของการรับสนับสนุนทั้งจากหน่วยงานรัฐและเอกชน ดูแลทั้งด้านทุนการศึกษา สนับสนุนงบประมาณซ่อมแซมบ้านพักอาศัย มอบเครื่องยังชีพเบื้องต้นให้กับนักเรียน พร้อมทั้งนิเทศกำกับติดตาม โดยความร่วมมือจากทุกเครือข่ายและทุกภาคส่วนอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด ส่งเสริมการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศสำหรับผู้ที่มีความสามารถพิเศษ สนับสนุนให้ครูนักเรียนเข้ารับการส่งผลงานทั้งระดับเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศ สร้างความภาคภูมิใจและความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองและชุมชน แปด เสริมสร้างความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษาและสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนความปลอดภัยของผู้เรียน ครูและบุคลากรทางการศึกษา คุ้มกัน ปลูกฝัง ป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา รวมทั้งมีระบบติดตามดูแลช่วยเหลือ เพื่อไม่ให้เข้าสู่วงจรยาเสพติด เพิ่มแสงสว่างให้ครอบคลุมทุกจุด ประสานกับภาคีเครือข่ายในการสุ่มตรวจความปลอดภัยในสถานศึกษา เก้า เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษาที่ยืดหยุ่นทั้งในระบบ นอกระบบ และตามอัธยาศัย เพื่อแก้ปัญหาเด็กที่อยู่นอกระบบการศึกษา เด็กตกหล่นและเด็กออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาตามนโยบายรัฐบาล Thailand Dropout ส่งเสริมสนับสนุนป้องกันเฝ้าระวังและดูแลช่วยเหลือเด็กกลุ่มเสี่ยง เด็กไร้สัญชาติ เด็กบนพื้นที่สูงในถิ่นทุรกันดาร ด้วยระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนจากครูประจำชั้นถึงผู้ปกครองนักเรียน พร้อมมอบทุนการศึกษาและประสานหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเข้าช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง สิบ พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้ความสามารถและทักษะที่ทันสมัย ให้เป็นผู้นำเชิงกลยุทธ์ รวมทั้งพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความรู้และสมรรถนะด้านวิชาการ ด้านทักษะการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีที่ทันสมัย สิบเอ็ด ลดภาระครูและบุคลากรทางการศึกษา ข้าพเจ้าได้ดำเนินการด้วยวิธีการดังนี้ เพิ่มประสิทธิภาพการบริหารงานด้วยสารสนเทศ เพื่อการบริหารและการจัดการสำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษา แก้ไขปัญหาหนี้สินครู บริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กและโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา ลดภาระการประเมินของสถานศึกษา สร้างความตระหนักในการป้องกันการทุจริต การสื่อสาร การประชาสัมพันธ์ขององค์กร ยกเลิกครูเวร สิบสอง ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครอง กิจกรรมสนับสนุนการเรียนการสอน มีการขยายสัญญาณอินเทอร์เน็ต กิจกรรมห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ไอ ซี ที จัดหาสื่อเทคโนโลยีและการสื่อสารเพื่อการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ สามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา สร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวการชี้แนะโคชชิ่ง และการดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจของผู้เรียน สิบสาม พัฒนาระบบบริหารจัดการให้มีประสิทธิภาพ ถูกต้อง รวดเร็ว ประโยชน์ ประหยัด โปร่งใส และตรวจสอบได้ ข้าพเจ้าพัฒนาบริหารจัดการหน่วยงานในทุกระดับ ให้มีความทันสมัยและมีประสิทธิภาพ จัดทำโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยีดิจิทัล ที่มีความปลอดภัย ยกระดับคุณธรรมและความโปร่งใส ในการดำเนินงานของหน่วยงานทุกระดับ ยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมให้มีความเป็นมืออาชีพ พัฒนากฎระเบียบหลักเกณฑ์ ให้มีความทันสมัยและสอดคล้องกับบริบทในปัจจุบัน ความสำเร็จและความภาคภูมิใจจากผลการดำเนินงานที่ผ่านมาดังนี้ รางวัลและเกียรติบัตรโรงเรียนต้นแบบด้านการป้องกันโรคจากสิ่งแวดล้อม อากาศสดใส อาหารปลอดภัย ใส่ใจทุกอาคาร รางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากล ภายใต้หัวข้อเด็กใต้เอ็นดู รอบรู้สุขภาพห่างไกล เอ็น ซี ดี เอส เกียรติบัตรมีผลคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าร้อยละ ห้าสิบ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติพื้นฐาน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกียรติบัตรผ่านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ไอ ที เอ ออนไลน์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับดีเยี่ยม รางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น รักษามาตรฐานระดับเพชรปีที่สอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ดิฉันนางสาวจงรักรอดภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเนินทอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ